สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดอิโมจิใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี YouTube มี TikTok มี IG นะคะ วันนี้เราก็จะเป็น Facebook ค่ะ แล้วก็เลือกที่ Like Post อีโมจิค่ะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ อยากได้อีโมจิรูปแบบไหน เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ เราก็เปิดโพสต์ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้เลย ใส่จำนวนตรงนี้เลยนะคะ เวลาข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วกดส่งตรงนี้เลย ค่ะเมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมาที่เมนูเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีอยู่แค่ช่องทางเดียวค่ะ JP Pay ค่ะ เราก็ใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้เลย ค่ะ เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะบริการต่อไปค่ะ ก็เป็นบริการนะคะ ตรงนี้ก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดค่ะ ไว้ตรงนี้แล้วนะคะ สามารถเลื่อนอ่านได้นะคะ หรือว่าหาบริการไหนไม่เจอก็สามารถพิมพ์หาได้ข้างบนตรงนี้เลยค่ะ ในตรงนี้นะคะก็จะบอกราคาต่อ 1,000 บาทค่ะ บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำ บอกคำสั่งซื้อสูงสุดนะคะ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ค่ะ ก็จะบอกคำอธิบายไว้ด้วยค่ะ เราก็สามารถคลิกดูตรงนี้แล้วก็อ่านได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปที่ Facebook ของเรากันค่ะ ตอนนี้ยอดอีโมจิอยู่ที่ 58 เนาะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอทางเว็บไซต์เข้าดำเนินการสักครู่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอดอิโมจิของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยอดอิโมจิของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่พักไปเมื่อกี้ก็รอไม่นานเลยค่ะ ขึ้นมาเป็น 167 เลยนะคะ หากเกินไปก็ไม่ต้องตกใจค่ะ มันเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ปั้มไลค์ฟรี SMM Panel ค่ะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปค่ะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ